สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นี้นะครับ เอกวีรศักดิ์ เอกวีรศักดิ์หมอลำเสียงวิหคนะครับศิลปินเอกวีรศักดิ์เนี่ยเขาก็กำลังรู้สึก อ่อนไหวนะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ อาการของแม่ คือ จะพูดยังไงดีครับ เริ่มด้วยเอกวีรศักดิ์เนี่ยเขาก็กล่าวมานะว่า บ่มาหาบ่มาเห็นกับตา แล้วก็บ่เชื่อดอกว่าแม่สิหนักปานนี้ หวังสามสี่มือ ยังจับโทรศัพท์โทรหาลูกอยู่ มามื้อนี้จำไผกับบ่ได้จักคน ที่เอกร้องไห้เพราะเอกดีใจที่แม่จับมือเอกแล้วก็ลูบหัวเอก แม่จำเอกได้คนเดียว แม่คือสิฮักหลาแฮงน้อ มันบ่งบอกความรู้สึกบ่ได้อีหลี บ่เจอกับไผก็สิบ่รู้ ส่วนอาการจะมาอัปเดตทีหลังนะครับรู้แต่ว่าตอนนี้แม่หนักมาก เห็นน้ำตาผู้ชายคนนี้นะครับ เรารู้สึกสงสารนะเข้าใจความเป็น แม่กับลูกไหมครับคือความเป็นแม่กับลูกมันผูกพันกันมาก มันมีความรู้สึก เราไม่อยากเห็นคนที่เรารักเนี่ย เจ็บหรือทรมาน หรือมีอาการที่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับเราอยากให้เขาเนี่ย จำในสิ่งที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนะครับ ความทรงจำที่ดีที่เราสร้างมาด้วยกัน ระหว่างแม่กับลูก มันเป็นความรักที่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ หาที่ไหนเทียบไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพวกท่าน พวกท่านจะรู้สึกยังไงครับในเมื่อ เอกวีรศักดิ์ก็เหมือน เป็น ส่วนส่วนหนึ่งนะครับในการเจอปัญหาเหล่านี้นะแล้วก็เป็นคนที่ เรียกยังไงดีอะคือพูดไปก็เข้าใจนะเข้าใจเอกว่า ไม่คิดว่าคนเป็นแม่เนี่ย จะอาการหนักขนาดนี้คนเป็นลูกย่อมรู้สึกเสียใจมากเป็นธรรมดานะครับ มันเจ็บอยู่ข้างในลึกๆครับมันพูดไม่ได้ มันเจ็บตรงที่ว่า เมื่อก่อนแม่เคยแข็งแรงเมื่อก่อนแม่เคยพูดเคยคุยเคยเล่นหัวเคยเล่นด้วยเคย ทำทุกอย่าง เคยเป็นแม่ที่ดีเคยแข็งแรง แต่อยู่มาวันหนึ่งแม่กลับทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าจำได้แค่ ลูก แล้วก็จับมือนะครับ แล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันคือความรู้สึกแบบเจ็บข้างใน ในความเป็นลูกนะกำลังใจให้พี่เอกเขาละกันนะครับ ให้แม่ดีขึ้น สู้ๆนะครับ แม่เป็นกำลังใจให้เด้อแม่ ให้แม่รีบหายไวๆนะครับนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับแอดดิวนะครับ ห่วงใยและส่งกำลังใจให้แม่ตลอดนะ ขอให้แม่หายไวๆ เป็นห่วง แล้วก็ขอให้อาการดีขึ้น สู้ๆนะครับอ้าย อ่านไปน้ำตาคอยสิไหลนำนะครับ โอ้ สงสารมากๆ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับพี่เอก ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้อ่าเป็นวันที่ดีแล้วก็มีข่าวดีที่จะแจ้งเราในเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ